สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ยท้องฟ้างามหลาย โอ้สวยงามมากค่ะพี่น้อง ท้องฟ้าสีทองอลาม อลามเลยค่ะ เขียวชอุ่ม ป่าไม้ก็ได้ สวยๆนะคะ แค่นี้นะคะ